เทคนิคการลงเรียนมสธ.ให้จบเร็วขึ้นด้วยความเร็ว 2 เท่า ไปดูกันครับ สำหรับคนที่สนใจที่จะเรียนมสธ.นะครับ เป็นปริญญาใบที่ 234 นะครับ ทำไมถึงบอกว่าต้องเป็นใบ 234 เพราะว่า ข้อดีของการที่เราเรียนมสธ.นั้นนะครับ ไม่ว่าเราจะเรียนในสาขาไหน วิชาที่เคยลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าหลักสูตรไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไรมากมายเนี่ยนะครับ สามารถที่จะ โอนวิชานะครับ เข้าไปสู่ปริญญาใบถัดไปได้เลยนะครับ วันนี้เราก็จะมาแนะนำนะครับเทคนิคในการลงทะเบียนนะครับ ตรงนี้ผมจะ ใช้เกณฑ์ของการ เรียนจากวุฒิ ปวส.ป.ตรีก็แล้วกันนะครับ หลักสูตรนะครับปกติมันก็จะใช้เวลาประมาณ 3 ปีหรือ 4 ปี นะครับ แต่ว่าถ้าเกิด เรามีการเรียนล่วงหน้าด้วยการลง ในโครงการสัมฤทธิบัตรของมสธ.นะครับ มันก็สามารถจะสะสมวิชาเหล่านั้นเนี่ยมาโอนเข้าหลักสูตรปกติได้นะครับ ตอนนี้เรามาดูกันนะครับ ผมจะมีตาราง Google Sheet นะครับ ลองมาดูนะครับ ตอนนี้ผมจะใช้ เว็บ Google Drive และเข้าไปในส่วนของการสร้างเอกสาร Google Sheet นะครับ ซึ่งก็ใกล้เคียงกับ Excel นั่นเอง แต่ว่ามันเป็นระบบออนไลน์นะครับ จริงๆ ท่านอาจจะใช้กระดาษในการที่จะลงรายการก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมต้องการนำเสนอให้มันเห็นได้ชัดนะครับ เราค้นไปในเว็บ Google นะครับ ค้นหาโครงการสัมฤทธิบัตรนะครับ เมื่อเราเจอเว็บแล้วเนี่ย เว็บมันก็จะมีรายวิชาต่างๆ ให้เราเลือกมากมายว่าจะเรียนตัวไหนนะครับ จากนั้นเราก็เข้าไปที่เว็บของมสธ.นะครับ ค้นคำว่ามหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชหรือว่ามสธ.นี่แหละ ก็จะเจอเว็บนะฮะ เมื่อเจอเว็บปุ๊บเราจะมาดูในส่วนของหลักสูตรของปริญญาตรีนะครับ เข้าไปในเมนูของ ปริญญาตรีนะครับ จะมีสาขาที่ผมจะยกมาเป็นตัวอย่างก็คือสาขาวิทยาการการจัดการนะครับเอกบริหารธุรกิจนะครับ การตลาดนะฮะ ก็เข้าไปหาดูนะครับ ซึ่ง การที่จะมาเรียนปริญญาตรีตรงนี้เนี่ยนะครับ คนที่ใช้วุฒิในการสมัครเนี่ยจะมี สิ่งที่ทำให้เกิดความแตกต่างนะครับ ถ้าเราใช้วุฒิม.6 นะครับ มันก็จะต้องลงหลายวิชาหน่อย แต่ใช้วุฒิปวส.หรือ ปริญญาตรีนะครับ ก็จะเรียนน้อยลงนะเพราะถือว่า ในวุฒิเดิมของเราเนี่ยมีพื้นฐานมากพอสมควรแล้วนะครับ ยิ่งเป็นวุฒิที่มีความเกี่ยวข้องกับสาขานั้นๆนะครับ ตัวที่เราจะต้องเรียนก็จะน้อยลงไปอีกนะครับตรงนี้เราเข้าไปดูนะ มันจะมีแนวทางการจัดโปรแกรมการศึกษานะครับ มันจะมีหลายหน้านะ ซึ่งแต่ละหน้าเนี่ยก็คือเกี่ยวข้องกับ รายวิชาที่จะเรียนซึ่งสอดคล้องกับวุฒิที่เราใช้สมัครนะครับ ถ้าสมัครในวุฒิที่ มีพื้นฐานวิชา ที่มากพอเนี่ยมันจะเรียนน้อยลงนะครับ ครับก็จะเห็นนะฮะว่า วุฒิที่ เรา เลือกเรียนนะครับมันจะจัดให้เลยว่า ในแต่ละปีเนี่ย ต้องเรียนวิชาอะไรบ้างในแต่ละเทอมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตามที่เราดูตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่า แต่ละเทอมของมสธ.จะลงเรียนได้เพียง3ตัวเท่านั้นนะครับ3วิชาเท่านั้นนะถ้า เราสามารถที่จะ ลงเรียนได้ในเทอมละ6วิชาล่ะจะเป็นอย่างไรนะครับ6วิชานี้มันมาได้ยังไงนะฮะคือเรียนตามปกติตามหลักสูตรเขาเนี่ย3วิชาแล้วไปลงในโครงการสัมฤทธิบัตรนะครับซึ่งโครงการสัมฤทธิบัตรเนี่ยจะให้ลงทะเบียนได้3วิชาเช่นเดียวกันนะครับ ในรุ่นนั้นนะครับคราวนี้เนี่ย เราก็เอาในแต่ละเทอมนะครับจะต้องลงตัวไหนบ้างเนี่ยมาเรียงกันเลยนะครับ3ปีนะครับปี1ปี2ปี3ตรงนี้เนี่ยนะครับ เรียนวิชาอะไรบ้าง นะครับจากนั้นเนี่ย เราก็ไปค้นหาคู่มือลงทะเบียนนะครับซึ่งคู่มือลงทะเบียนเนี่ยอาจจะ คือคนสมัครใหม่เนี่ยมันอาจจะมีคู่มือ ขายที่เซเว่นนะครับตรงนี้ ไม่แนะนำให้ท่านต้องไปเสียเงินซื้อนะครับเข้าไปในเว็บของมสธ.เลยแล้วค้นหาคำว่าคู่มือลงทะเบียนเรียนนะครับมสธ.เนี่ยนะครับค้นใน Google ก็ได้คู่มือลงทะเบียนมสธ.แล้ว เราก็กดเข้าไปดูมันก็จะเป็นไฟล์เอกสาร PDF นะครับซึ่งก็คือตำราเล่มเขาเรียกอะไรเป็นเอกสารเล่มเดียวกันแหละที่เขาขายครับนะแต่ว่าอันนี้คือมันเป็นไฟล์นะครับ ประโยชน์ที่เราจะใช้จากมันก็คือ เพื่อที่จะเช็คว่าวันสอบนะครับของในปีการศึกษาเนี่ยมันเป็นวันไหนบ้าง นะครับสมมุติว่าเราไปดูเนี่ยหลักสูตรของเรานะครับมันมี เขาเรียกอะไร ลงตัวไหนไปบ้างเนี่ยครับ รหัสวิชานะครับแล้วมันก็จะบอกว่าวิชาเนี้ยสอบวันไหนเวลา กี่โมงถึงกี่โมงนะครับแล้วเรามาลงในตารางสอบตรงนี้ครับนะลงไปเรื่อยๆจนครบหลักสูตรทั้ง ตลอดปีนั้นนะครับก็คือในปีหนึ่งเนี่ยเราจะได้ ชื่อวิชาที่เราจะลงทะเบียนนะครับแล้วเราก็ไปหาวันสอบมาเวลาสอบเท่าไหร่นะครับ คราวนี้เราก็จะสับรางครับสับรางในการสอบนะเข้าไปในโครงการสัมฤทธิบัตรนะครับแล้วก็ไปหาอีกนะว่าเขา สอบกันวันไหนนะครับ คราวนี้การสอบของมสธ.ผมขออนุญาตอธิบายก่อนนะฮะภาพประกอบอาจจะไม่ตรงกันไม่เป็นไรเพราะว่าอันนี้ก็คือก็ค้นไปเรื่อยๆว่า ลงรายการให้มันครบอะครับ นะการสอบของมสธ.มีโอกาสสอบถึง3ครั้งนะครับครั้งที่1คือการ สอบแบบ walk in exam ซึ่งอันนี้เป็นการสอบแบบพิเศษนะครับต้องเสียเงินสมัครต่างหากนะ แล้วก็ไม่ได้มีทุกวิชานะครับมีเป็นบางวิชา มันดียังไงนะครับก็คือ การสอบแบบ walk in exam คือพร้อมเมื่อไหร่ก็ไปสอบเลยนะครับ สมัครสอบแล้วก็เขาจะมีการนัดสอบให้ซึ่งการสอบแบบ walk in exam เนี่ยมันจะไม่ได้ชนกับการสอบแบบอื่นนะครับเงื่อนไขในการสอบคือ ต้องไปสอบที่ศูนย์วิทยาบริการนะครับซึ่งสำหรับผมเนี่ยอาจจะต้องข้ามไปอีกจังหวัดหนึ่งเพื่อไปสอบที่ศูนย์นะครับ ข้อดีของมันคือสอบผ่านแล้วปุ๊บคือผ่านเลยนะครับ ไปถึงเนี่ยเขาจะให้สอบกับหน้าเครื่องคอมพิวเตอร์สอบเสร็จแล้วปุ๊บเกรดออกทันที นะครับ ถ้าผ่านก็คือผ่านเลยไม่ต้องไปสอบอีกนะในตอนปลายภาคต่างๆไม่ต้องไปแล้วถือว่าจบ ในวิชานั้นเลยนะครับแต่ถ้าไม่ผ่านล่ะไม่ได้มีผลอะไรครับเสียตังค์แค่นั้นเองนะครับแล้วก็ไปรอสอบในตารางสอบจริงอีกทีนึงนะครับคราวนี้เราไปสอบตารางสอบจริงนะครับมันมีแผนการเรียนให้เราเลือกเนาะเป็นก1ก2ก3ก1คืออ่านหนังสือแล้วไปสอบทีเดียวปลายภาคเลยนะครับแบบก2คือสอบทีละครึ่งนะครับแล้วทิ้งเนื้อหาในตอนต้นไป นะครับแต่บางวิชาอาจจะแบบมีการเท้าความนิดหน่อยนะเราก็ต้องแบบมีความรู้ติดหัวกลับไปสอบในปลายภาคได้บ้างนะครับแบบที่3คือก3คือ สอบแบ่งครึ่งแล้วได้มีโอกาสทำงานส่งด้วยจริงๆไม่เชิงว่าทำงานส่งนะคือแบบไปเรียนเสริมกับอาจารย์แล้วอาจารย์ก็สอบตอนท้ายคาบเนี่ยครับ มันดีตรงที่ว่าเรียนมาใหม่ๆแล้วสอบเนี่ยโอกาสได้คะแนนเยอะเนี่ยมันมีนะครับเพราะฉะนั้นก็ก3ช่วงโควิดเนี่ยอาจจะ ไม่ได้เปิดนะครับในแผนการเรียนแบบนี้นะครับก็เหลือแค่ก1กับก2นะครับก็ไปสอบครับตามกำหนด ซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่าเรียนก2เนี่ยมันมีโอกาสสอบผ่านได้เยอะแต่ดูไปดูมาแล้วนะครับเราเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยเนี่ยโอกาสที่เราจะไม่ว่างในวันสอบมันมีนะครับทำให้เราต้องทิ้งสอบพอทิ้งสอบปุ๊บก็ถือว่าเราไม่มีโอกาสจะสอบผ่านก็ต้องไปลงสอบซ่อมเอานะครับ ซึ่งก็คือการสอบรอบที่3นะครับการสอบซ่อมเนี่ย มันเป็นการสอบที่ถ้าเกิดว่านะเราขาดสอบไปในช่วง สอบตามปกติเนี่ยเราขาดสอบนะครับ พอเราไปสอบซ่อมเนี่ยเกรดที่ออกมามันจะไม่ติดเครื่องหมายดอกจันนะครับแต่ว่าถ้าเราสอบตก ในการสอบปกติแล้วเราไปสอบซ่อมเนี่ยเกรดมันจะติดเครื่องหมายดอกจันถ้าเราสอบผ่านนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่องว่างตรงนี้นะครับทำให้เราสามารถที่จะ เอาตารางสอบของโครงการสัมฤทธิบัตรเนี่ยนะครับนะ มาเพื่อ จัดสับรางกันกับการเรียนในภาคปกติ นะครับ ภาคปกติ สอบวันไหนนะครับภาคสัมฤทธิบัตรเนี่ยก็ไปดูวิชาของปี 2 ปี 3 ว่าจะต้องลงตัวไหนแล้วก็มาเรียนซะปี 1 ซะเลยนะครับแล้วเราก็ไปเลือกรายวิชามาเติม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 ตัวไหนที่มันเปิดในช่วงสัมฤทธิบัตรบ้างเอามาเติมครับพอมาเติมปุ๊บเนี่ยตารางสอบไม่ชนกันเลยโชคดีไปแต่ถ้าเกิดตารางสอบมันชนล่ะ อย่าให้มันชนหลายวิชาชนได้วิชาเดียวก็พอนะครับแล้วยอมขาดสอบในภาคปกติเพื่อที่จะไปสอบสัมฤทธิบัตร แล้วภาคปกติก็ไปสอบตอนสอบซ่อมเอา เกรดออกมาไม่มีเครื่องหมายดอกจันติดมาครับนะ เมื่อ เรานะครับ ได้เรียนในส่วนของสัมฤทธิบัตรและสอบผ่านไปแล้วนะครับเทอมของปีถัดไปเนี่ยที่จะต้องเรียนตัวนั้นก็ไม่ต้องลงแล้วนะครับก็ไปลงตัวอื่นแทนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะย่นเวลาลงแทนที่ว่า1ปีลงได้3เทอมละ3ตัวใช่ไหม1ปีก็ได้แค่6ตัว เราก็ ไปลงเรียนสัมฤทธิบัตรนะครับมันก็กลายเป็น1ปีลงได้ถึงเท่าไหร่ครับ12ตัว นะครับ เยอะกว่ากันไปครึ่งๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถลงได้อย่างนั้นจากหลักสูตร3ปีมันก็จะย่นเวลาลง นะครับเหลืออาจจะแค่2ปีนะครับเผื่อสอบตกนิดหน่อยไปซ่อมเอานะครับซ่อมตรงที่นี้ก็หมายถึงว่าลงทะเบียนใหม่ซ้ำครับนะ โอกาสที่เราคือถ้าเราจัดแผนแบบนี้นะ มันเหมาะสำหรับคนที่ มั่นใจว่า เราสอบรอบเดียวแล้วเราผ่าน นะครับเพราะฉะนั้นทุกตัวมีโอกาสสอบแค่ครั้งเดียว นะครับ แต่บางตัวที่มันไม่ชนกับเวลาสอบสัมฤทธิบัตรเนี่ยตรงนั้นก็อาจจะเป็นโอกาสที่เราจะใช้ในการสอบซ่อมได้นะครับแล้ว เวลาเราสอบซ่อม นะครับ คือบางคนเนี่ยนะครับ อาจจะไม่ค่อยเข้าใจระบบนะก็คือว่ามสธ.นะครับสมมุติว่าเราจะถึงเวลาที่เราจะสอบเนี่ยมันจะมีปฏิทินการศึกษานะครับตรงนี้อยากให้ไปค้นใน Google ด้วยคำว่าปฏิทินการศึกษามสธ.นะครับมันจะมีการวางไทม์ไลน์ไว้ว่าใน1ปีนั้นเนี่ยวันไหนต้องทำอะไรบ้างตรงนี้ครับ แล้วปฏิทินการศึกษาที่ว่าตรงนี้เนี่ยก็คือ มันจะมีการบอกว่าช่วงเวลาเท่านี้นะจะต้องลงทะเบียนเทอมถัดไป นะครับ คนที่มาใหม่เนี่ยอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะสอบผ่านไม่ผ่านแล้วเราควรจะลงซ่อมตัวเดิมไหมนะครับ คือเทอมเนี้ย สอบตามปกติไม่ผ่านก็สอบซ่อมสอบซ่อมปุ๊บไม่ผ่านอีกเทอมหน้าควรจะลงตัวเดิมอีกไหมลงทะเบียนเรียนซ้ำไหมแล้วถึงจะไปเรียนตัวอื่นต่อ นะวิธีคิดไม่ใช่แบบนี้นะครับ คือลงไปเลยตามหลักสูตรครับ เทอมไหนให้ลงอะไรก็ลงไปอย่างนั้นนะครับ ตัวไหนที่เราสอบไม่ผ่าน ก็ทิ้งไว้ตอนท้ายก็ได้เอาไว้ ลงทะเบียนซ่อมทีหลัง แล้วการลงทะเบียนซ่อมทีหลังนี้ไม่ต้องซื้อวัสดุการศึกษา จะทำให้เราจ่ายค่าเทอมเพียงวิชาละ300 บาทเท่านั้นเองเพราะหนังสือมีแล้วซีดีมีแล้วนะครับการที่เราจะซื้อ วัสดุการศึกษาใหม่ เป็นไปได้กรณีเดียวคือหลักสูตรมีการปรับปรุงตำราต้องซื้อตำราใหม่ นะครับก็คือจ่ายเต็มนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่า วัสดุการศึกษาตรงนี้เราเคยเรียนเคยสอบแล้วเราสอบตกนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องซื้ออีกจะเหลือค่าลงทะเบียนจาก1,000 กว่าบาทเนี่ยเหลือแค่300 บาท คราวนี้เนี่ยถ้าเราไปลงสัมฤทธิบัตรสอบตกทำไงสัมฤทธิบัตรสอบตกไม่มีสิทธิ์สอบซ่อมนะครับเขาไม่มีเวลาให้เราสอบซ่อมแต่ เราสามารถที่จะลงทะเบียนซ้ำได้ในเทอมถัดไปทั้งภาคปกติหรือสัมฤทธิบัตรอีกรุ่นหนึ่งก็ได้โดยที่ไม่ต้องซื้อวัสดุการศึกษา เพราะว่าเราเคยผ่านการเรียนวิชานี้มาแล้วนะครับก็ อาจจะมีหลักฐานอย่างเช่นเราอาจจะมีผลสอบออกมาว่าวิชานี้เราตกอะไรเงี้ยนะครับถ้ามหาวิทยาลัยมีการท้วงติงมาว่าเอ๊ะคุณทำไมไม่ซื้อวัสดุการศึกษาก็สามารถเอาตรงนี้ไปยืนยันได้ว่าเนี่ยผมเคยผ่านเคยผ่านการเรียนวิชานี้แต่สอบตกเนี่ยครับก็จ่ายแค่300 บาทสำหรับภาคปกตินะถ้าเรียนสัมฤทธิบัตรซ้ำโดยที่ไม่ซื้อวัสดุการศึกษาเนี่ยจ่าย400 บาทนะครับ คราวนี้เราก็มาดูนะมันก็จะย่นเวลาได้เยอะคราวนี้มันจะมีตัวหนึ่งครับที่เราไม่สามารถที่จะลงแบบ ก่อนล่วงหน้าได้ก็คือวิชา ประสบการณ์วิชาชีพอะครับนะตัวนี้เขาสงวนไว้เป็นวิชาเทอมสุดท้ายหมายถึงว่าเกรดทุกตัวออกหมดแล้วนะครับแล้วก็เหลือเทอมสุดท้ายนี้ซึ่งอาจจะมีวิชาแค่อีก1หรือ2ตัวที่เรายังไม่จบนะครับยังสอบไม่ผ่านเนี่ยก็ จัดไว้เป็นเทอมสุดท้ายนะครับ คือมันเป็นวิชาที่เราจะได้ทำกิจกรรมต้องไปที่มหาวิทยาลัยนะครับต้องลางานไป5วันนะฮะให้เตรียมไว้เลยคือ5วันเนี่ยบางคนอาจจะมีปัญหาในการทำงานแต่ว่า มันคือการที่แบบ น้องๆการรับปริญญานะครับเป็นกิจกรรมที่น้องๆการรับปริญญาซึ่งจริงๆมสธ.เนี่ย เราจะไม่ไปรับปริญญาก็ได้เขาส่งปริญญาบัตรมาให้ที่บ้านนะครับแต่ว่า กิจกรรมประสบการณ์วิชาชีพเนี่ยมันไม่สามารถที่จะขาดได้นะครับต้องไปนะฮะไม่งั้นปริญญานั้นเราก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับนะครับ ก็ต้องไปนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ตัวสุดท้ายที่จะสงวนไว้นะครับนอกนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะ เลือกลงทะเบียนได้อย่างสลับไปสลับมาไงก็ได้หมดนะครับ แล้วมันก็จะมีตัวนึงที่เรียกว่าเลือกเสรีนะครับสามารถเอาวิชาของสาขาอื่นเนี่ยมาลง ได้นะครับคนที่เคยได้ปริญญาก่อนหน้านั้นมาแล้วนะครับ เราสามารถขอโอนวิชาได้นะครับก็มาโอนมาเป็นวิชาเลือกเสรีตรงนี้ก็ยังได้นะครับ แต่ว่าถ้าบางคนเขาแบบอยากได้ความรู้อะไรต่างๆเลือกเสรีเราก็อาจจะไปเลือกสาขาที่เราสนใจนะครับ ก็สามารถเอามาลงได้นะครับ พวกไทยศึกษาพวกอะไรต่างๆถ้าปริญญาใบแรกได้มาแล้วเนี่ยนะครับเราก็ โอนไปปริญญาใบที่2ก็ได้ ก็มีคำถามอีกคำถามหนึ่งที่ถามบ่อยนะครับว่าการที่เราเรียนจบจากปริญญาปกติจากมหาวิทยาลัยอื่นเนี่ยนะครับ แล้ววิชาเนี้ยมันชื่อเดียวกันเลยไทยศึกษาเหมือนกันจะขอโอนหน่วยกิตได้ไหม นะครับแต่พอเอาจริงๆแล้วหน่วยกิตมสธ.ไม่เท่ากับม.อื่นนะครับเพราะฉะนั้นการโอนลำบาก นะคำแนะนำผมคือ ไม่ต้องไปโอนหรอกครับเรียนตามปกติไปเลยนะครับมันก็มีโอกาสสอบผ่านอยู่แล้วแหละถ้าคุณมีความรู้จากที่เคยเรียนมาแล้วนะครับผมบอกตามตรงเลยนะวิชาไทยศึกษาผมเนี่ยผมอ่านล่วงหน้าแค่วันเดียว <laughs> แล้วก็ใช้แบบการรำลึกนะในเนื้อหาที่เราเคยเรียนมาเนี่ยครับก็ไปแบบ ใช้เทคนิคตัดตัวเลือกอะไรต่างๆเนี่ย ซึ่งมันเป็นปรนัยล้วนนะครับไม่มีอัตนัยนะครับเราก็สามารถที่จะอาศัยความรู้เดิมของเราเนี่ยนะครับซึ่งจริงผมโอ้ทิ้งการเรียนไป10 กว่าปีเลยนะแต่ว่าผมยังมีความทรงจำในวิชานั้นอยู่ก็อ่านทบทวนล่วงหน้าแค่วันกว่าในตำรามสธ.นะครับผมก็สอบผ่านวิชานี้ได้ นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคนที่ขยันมากๆนะครับเรียนไป เรื่อยๆนะครับสะสมไปอ่านหนังสือทุกวันอย่างเงี้ยครับวันละนิดวันละหน่อยเนี่ยแล้วก็จนจบเล่มได้เนี่ยโอ้โหอันนี้ผมคิดว่ามั่นใจเลยว่าท่านสอบผ่านนะครับส่วนใหญ่ก็บางคนไม่ค่อยมีเวลาหรอกนะเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยนะครับไปอ่านแบบใกล้ๆสอบอะไรเงี้ยนะครับแต่ก็ถ้าแบบ เราอาจจะเป็นคนแบบ IQ ดีอะไรต่างๆมันก็มีโอกาสสอบผ่านได้นะฮะความจำดีอะไรเงี้ยระยะสั้นเนี่ยนะครับก็ผ่านได้นะครับโอเคนะครับประมาณนี้เราก็พอที่จะ เข้าใจนะครับในการจัดตารางสอบแล้วถึงเวลาเราก็ ไปสอบนะฮะแล้วก็อาจจะรู้สึกชื่นอกชื่นใจที่แบบเราเก็บได้หลายตัวเงี้ยครับแล้วมันก็จะทำให้เรา จบได้เร็วขึ้นนะครับก็
ที่สำคัญก็คือการเรียนที่จะทำให้เราเป็นไปตามกำหนดการได้ชัดเจนก็คือการเลือกสอบแบบออนไลน์นะครับซึ่งครั้งหน้าเราก็จะมาคุยกันในเรื่องนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไป เพียงเท่านี้นะครับหากไม่อยากพลาดก็สามารถกด Subscribe ได้นะครับสวัสดีครับ